เอกพลอะคาเดมี่เคลื่อนไหวเศร้าถึงน้องดอม 13 หมูป่าหลังรู้ข่าวเสียชีวิต
เพจอีกาปอลอะคาเดมี่โพสต์ข้อความไว้อาลัยต่อการจากไปอย่างกระทันหันของน้องดอม จะอยู่ในความทรงจำและเป็นตัวอย่างของนักสู้อย่างแท้จริง จากกรณีข่าวสุดช็อกน้องดอม 13 หมูป่าเสียชีวิตที่อังกฤษเนื่องจากประสบอุบัติเหตุ ญาติอยู่ระหว่างประสานกับทางการต่างประเทศในการส่งตัวน้องดอมกลับไทยเพื่อทำพิธีทางศาสนา ล่าสุดเพจอีกาปอลอะคาเดมี่ซึ่งมีโค้ชเอกอดีตโค้ชทีมหมูป่าอะคาเดมี่ที่เข้าไปติดในถ้ำหลวงกับน้องดอม ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยต่อการจากไปอย่างกระทันหันของน้องดอม โดยทางเพจอีกาปอลอะคาเดมี่โพสต์ข้อความไว้อาลัยน้องดอม 13 หมูป่าว่า
ดอมนายจะอยู่ในความทรงจำของโค้ชทุกคน ดอมจะเป็นแบบอย่างของความเป็นนักสู้ ที่ไม่ยอมย่อท้อบนเส้นทางฟุตบอล ให้กับน้องๆในทีมหลับให้สบายสู่ภพภูมิที่ดีครับ ดอมดวงเพชรพรหมเทพอดีตหนึ่งในสมาชิก 13 หมูป่าเอกพลอะคาเดมี่ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของน้องดอมด้วยครับ
สำหรับน้องดอมหลังออกมาจากถ้ำหลวงได้เมื่อเดือนมิถุนายน 2561 ก็ใช้ชีวิตตามปกติได้รับทุนการศึกษาโควต้านักกีฬาฟุตบอลมาเรียนต่อที่โรงเรียนวชิราลัย อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่
ต่อมาเข้ารับการคัดตัวและติดทีมเยาวชนฟุตบอลเชียงใหม่ด้วย และเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาน้องดอมแจ้งข่าวสุดน่ายินดีว่าได้รับทุนไปเป็นนักเรียนฟุตบอลที่อังกฤษเผยฝันเป็นจริง กระทั่งวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ญาติเผยข่าวเศร้าน้องดอมเสียชีวิตแล้วที่อังกฤษเกิดจากอุบัติเหตุขณะนี้ทางครอบครัวอยู่ระหว่างประสานกับกระทรวงต่างประเทศเพื่อส่งร่างกลับบ้าน